สวัสดีครับ somewhereifeel review ของแคมป์วันนี้กลับมาอีกแล้ว แต่ว่า ไม่ได้กลับมาเป็นกล่องพัสดุนะฮะ กลับมาเป็น ชิ้นๆมาเลย ไปดูกันว่าวันนี้ผมจะแกะอะไรให้เพื่อนดูกันนะฮะ ไปกันเลยครับ มาเดี๋ยวไปดูว่าเป็นอะไร โอเค ตัวนี้ก็ นี่เลย นี่เลย นี่คือ Helinox Chair One High Back Re นะครับ ก็เป็นเก้าอี้ Helinox รุ่นใหม่สีเขียวนะฮะที่ผมไปได้มา จะบอกว่าทำไมถึงได้มาเป็นชิ้นอย่างนี้เลยก็คือเมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนแฟนผมไปทำงานที่เกาหลีเนาะที่พักของแฟนผมอ่ะมันใกล้กับ Helinox HCC อ่ะที่โซลนะฮะ ก็เลยไปดูซะหน่อยว่าราคามันเป็นยังไงแล้วพอไปดูปุ๊บราคามันดีมาก แล้วก็ไอ้เก้าอี้ Helinox อ่ะมันหิ้วกลับมาใส่เข้ามาในกระเป๋าได้นะเพราะว่าน้ำหนัก มันเบาอ่ะ ถ้าใครสนใจก็ ลองไปดูนะฮะ Helinox ตรงโซอ่ะมีเก้าอี้มี โต๊ะมีกระเป๋ามีหมวกมีเว้ยเต็มไปหมดเลยครับที่ดูในเว็บแล้วราคามันดีมากนะครับผมก็เลย ฝากแฟนซื้อแต่ว่าไอ้ช่วงที่ไปอ่ะ ช่วงที่แฟนผมไปอ่ะมันเป็นช่วงที่เขาออกคอลเลกชันใหม่มาพอดีแต่ว่าคอลเลกชันที่เขาออกมันเป็นสีเขียว <laughs> ซึ่งตอนนั้นก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะสีเขียวมันจะเข้ากับแคมป์เราปะวะ แต่ว่า ไปถึง Helinox ที่นู่นแล้วทั้งทีอ่ะสิ่งที่น่าจะหิ้วกลับมาก็ต้องเป็นเก้าอี้หรือไม่ก็โต๊ะเขานั่นแหละสักอย่าง เราก็เลยอ่ะเอาอันที่เขาออกรุ่นใหม่มาเลยนี่แหละมานะครับ เจ้าตัวนี้มันก็จะเป็นเวอร์ชั่น เขาจะวงเล็บแล้วเขียนว่า RE นะครับมันก็คือเวอร์ชัน redesign ใหม่ของ Helinox นะครับมีตอนนี้ที่ออกมาน่าจะเป็น Chair 1 Chair 1 ธรรมดา Chair 1 High Back แล้วก็ Sunset Chair นะครับซึ่งสีมันจะมีหลายสีเนาะมีสี Black Out มีสี Black ที่มีคลิปสีฟ้าตามของ Helinox มีสีแทน มีลาย X-ray Tiger Camo อะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้นะครับแล้วก็ประมาณนี้ ซึ่งมันจะไม่มีตัวรุ่น Technical เหมือนของรุ่นก่อนเนาะมันจะเป็นรุ่น outdoor อย่างเดียวนะครับมันจะไม่มีผ้า Technical นะฮะ โอเคพูดมาซะยาวเดี๋ยวไปดูกันว่า ข้างในอันนี้มันเป็นยังไงนะครับ น่าจะแกะง่ายๆไม่ต้องใช้มีด โอ้ ก็ ถ้าดูลักษณะแล้วอ่ะ พวกกระเป๋าเขาก็จะออกแบบใหม่นะไม่ได้แบบว่าแค่ภายในกระเป๋าก็จะออกแบบใหม่ เหมือนกันทำให้แบบ ใส่ง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็มีสีที่บ่งบอกชัดเจนว่าของเขาก็คือสีอะไร ผมเห็นว่ามันถ้ามันเป็นสีส้มอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสีส้มนะเป็นสีดำก็จะเป็นดำทั้งอันถ้าเป็นสีดำแล้วขีด ฟ้าฟ้าก็จะเป็นสีฟ้าตรงนี้นะฮะ ไปดู เปิด มาดูอันแรกสีเขียว เหนียวซับ โอ้เขียวเขียว เขียวโคตร <laughs> ในจอมันอาจจะเป็นสีเข้มๆนะแต่ว่าของจริงมันเขียวมากเขียวเลย นี่ผมแกะให้ดูเลยเก็บได้ไม่ได้ก็อีกเรื่อง นี่นะครับขาเขา แล้วก็รุ่นใหม่ผมสังเกตนะว่า เจ้าตัวไอ้ขาเนี่ยขานี่เป็น DAC เหมือนเดิมเนาะ DAC เหมือนเดิมแต่ว่าขาเขาอ่ะมันจะมาเล่นสีแล้วอย่างตัวเนี้ยถ้าเพื่อนๆดูอ่ะมันจะเป็นสีเขียวๆนะเพื่อนๆมันไม่ใช่สีดำนะมันเป็นแบบ สีเขียวเข้มๆหน่อย ถ้าเป็นแบบถ้ามันเหลือบๆเนี่ยมันจะเป็นเขียวๆเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวรีอ่ะมันจะเปลี่ยนวัสดุ ไม่ใช่เปลี่ยนวัสดุเลยเปลี่ยนดีไซน์ของไอ้ตัวนี้ด้วย ของพลาสติกตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร เนี่ยเป็นดีไซน์ของพลาสติกตรงนี้ มันจะเป็นเหลี่ยมๆขึ้นนะแล้วมันจะดูเหมือนใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็ไอ้เหล็กตรงแกนกลาง แล้วความรู้สึกผมคิดว่าเหล็กมันหนาขึ้นด้วยว่ะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าแต่รู้สึกว่า มันดูใหญ่มันดูหนาขึ้นนะ ถ้าเทียบกับตัว Chair One ที่ผมมีอ่ะ นี่ ให้ดูตรงนี้ ตรงนี้นะเนี่ย ไอ้ก้านตรงเนี้ยมันเป็นเหลี่ยมไว้เพื่อน มันไม่กลมแล้วเนี่ยนี่ข้างๆเนี่ย ข้างๆนี่คือแบบเปลี่ยนชัดเลยจากตัวเก่านะ เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยเป็นสี่เหลี่ยม มันก็ไม่ใช่สี่เหลี่ยมเป๊ะๆหรอกแต่ว่ามันไม่กลมอ่ะมันเหลี่ยมแล้ว ดูแข็งแรงแล้วก็ แน่นหนาอยู่นะ เอาวางไงดีวะเอาวางงี้ High back ทำไมผมถึงซื้อ High back ใช่ไหมเพราะว่า ใช้ Chair One ธรรมดามานั่งนานๆมันเมื่อย แค่ <coughs> นั้นเลย <laughs> แต่ว่าผมว่ายังไง Chair One อะ เอาไปวางกับเต็นท์อะไรวางกับเก้าอี้อะไรอ่ะมันถ่ายรูปออกมาถ่ายวิดีโอออกมาเนี่ยจะสวยจะไม่ดูเกะกะ แต่มันนั่งไม่สบายไง ก็ อายุเยอะแล้วก็เอาที่มันสบายหน่อย <laughs> ส่วนนี้ผ้าสีเขียวเวอร์สีเขียวเวอร์ <laughs> อ่ะผมประกอบให้ดูเลยถึงขั้นนี้ละ แต่ว่า นั่งไม่ได้นะห้องมันแคบนะ insert ให้ดูแล้วกันว่าตอนนั่งเป็นยังไง ใส่ยังไงวะ ใส่อย่างนี้ก่อนอ๋อแล้วก็ตรงนี้ที่มันเปลี่ยนไปด้วยตรงเนี้ย เห็นปะ ตรงนี้ของเดิมมันจะเป็นผ้านะมันไม่ใช่เป็นพลาสติกนี้นะอันนี้มันคือพลาสติก เฮ้ย เหมือนจะใส่ง่าย อ๋อ ใส่ข้างนี้ แล้วก็ตามสไตล์มันต้องง้างนิดนึง ปึ๊บ นี่ เรียบร้อยแล้ว เรียง ประมาณนี้ ประมาณนี้ เห็นปะ คือ ความสูงอ่ะ ความสูงจากตรงนี้ถึงพื้นอ่ะ มันจะสูงกว่า Chair One แล้วก็สูงกว่า Chair Two Chair Two นี่เตี้ยสุดเลย แต่ว่ามันจะเตี้ยกว่า Sunset นิดนึง คือความสูงตรงนี้อยู่ที่ 25 เซนนะครับ ส่วนข้างหลังสุดอ่ะ น่าจะประมาณ 83 จากพนักพิงข้างบนสุด จนมาถึงพื้นอ่ะ 83 มันเป็นส่วนสูงที่อยู่ระหว่าง Chair One กับ Sunset Chair One กับ Sunset คือถ้าใครบอกว่า <coughs> Sunset สูงไป Chair 2 หรือ Chair 1 เนี่ยเตี้ยไป อันเนี้ยจะอยู่ตรงกลางนะครับ Chair 1 High Back เนี่ยจะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ตรงนี้มันมีกระเป๋านะกระเป๋าเป็นผ้ายืด ไว้ใส่มือถือนู่นนี่นั่นได้แต่แก้วน้ำน่าจะใส่ไม่ได้นะครับ สีเขียวแบบเขียวเขียว <laughs> สีเขียวแบบเขียวเขียวจะในคลิปผมจะเห็นสีเขียวแล้ว โอเค นี่คือตัวที่หนึ่งเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกัน ไปเลยฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูอย่างต่อไปกันนะเป็นเหมือนเดิมเก้าอี้เหมือนเดิม นี่ Helinox Chair One High Back Lee เหมือนเดิมนะ อันนี้สีเขาเรียกว่า อ๋อ นี่ไง สีชื่อว่า อ่านถูกป่าวะ อ่านผิดขออภัย Biscay Green Biscay Green Biscay Green จริงๆไม่เหรอ สีแบบสีเขียวเลมอน ไม่ใช่สิ สีเขียวมิ้นท์สีเขียวมิ้นท์ใช่เลย สีเขียวมิ้นท์ก็นั่นแหละ ช่วงที่ผมไปเขาออกคอลเลคชันสีเขียวมาพอดี ก็ไม่เป็นไร มีโอกาสไปอีกก็น่าจะได้จัดอีก ราคาเขา ถ้าราคาที่เราไปหิ้วเองเนี่ยดีมากเลยนะจริง ดีจริง มันก็ดีอยู่แล้วเนาะ เราไปซื้อเอง แต่อย่าไปบวกค่าเครื่องที่ไปแล้วกัน ถือว่าไปเที่ยวแล้วก็ไปซื้อของกลับมาอะไรอย่างเงี้ย นี่เลย Biscay Grey ไม่ใช่ Biscay Grey Biscay Green Biscay ไม่รู้อ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นี่เขียวประมาณนี้เลยครับ ไปดูข้างใน โอ้ เขียว อุ้ยสวย <laughs> เห็นแต่ในรูปแล้วก็วิดีโอที่แฟนส่งมา ว่าในจอเนี่ยมันเห็นไม่เหมือนผมแน่เลยมันเป็นเขียวที่แบบ ถ้าเราแต่งสีวิดีโอเพี้ยนไปนิดนึงอ่ะมันก็จะ ไม่เหมือนกับที่ตาเห็นละ เอาแล้วนี่ที่สำคัญคือนี่เห็นปะอย่างที่ผมบอกว่า Helinox อ่ะเขาจะมาเล่นกับ ไอ้เจ้าเสาขาโต๊ะด้วยไอ้ขาเก้าอี้ด้วยนะครับอย่างตัวเนี้ยที่ผมชอบเลยคือมันเป็นขา สีอลูมิเนียมนะฮะ สวยมากเลยอลูมิเนียมตัดดำอ่ะดูดิ เห็นปะ ผมว่าเดี๋ยวต่อไปถ้ามีแบบเก้าอี้สีส้มเก้าอี้สีแดงอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะออกแบบอันนี้มันเป็นสีตามนั้นด้วยนะสีส้มสีแดงอ่ะไม่แน่นะ นี่แม่งเท่เลย อ่ะไปดูผ้ากัน ผ้าเป็นอย่างนี้ นี่สี เขียวบิสเคเกถ้าในจอผ้ามันจะออกสีฟ้าๆเปล่านะ มันเป็นสีเขียวอ่ะ เฮ้ยแต่ว่า สวยนะแล้วก็น่าจะเลอะง่ายด้วย อ่ะโอเคผมไปประกอบให้ดู ชอบขามันที่มันเป็นสแตนเลสนี่แหละ เดี๋ยวถ้ามันออกผ้ามานะไปซื้อผ้ามาใส่ทับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ชอบสีเขียวนะก็แบบอยากจะเปลี่ยน feel เปลี่ยน mood มั่ง อยากได้สีส้มเหมือนกัน นี่คือขามันเนาะเห็นปะ อย่างที่ผมบอก ครับ สวยนะขาสีนี้ เอาไปใส่ผ้ากัน ไอ้ลูกบอลนี้ต้องเปลี่ยนไซส์แน่เลย ไม่ได้ซื้อด้วย โอ้ย อ่ะประมาณนี้ นี่ อ่านออกเสียงว่าบิสเคเกไหมไม่รู้ <laughs> บิสเคกรีน มานี้นี่ สวยนะมันชอบขามันจังเลยอะสีสวยดีแล้วก็ตัว ผ้าก็เป็นสีเขียวมิ้นท์จริงๆสวยเลยนะอันนี้น่าจะให้แฟนนั่งแฟนน่าจะชอบ ผมไปนั่งตัวเขียวเข้มเอาแล้วกัน โอเคสวยเลยเนาะนี่เอาให้ดูนะครับไม่เคยเห็น Helinox ทำสีนี้ออกมานะ เดี๋ยวน่าจะได้เห็นสีแปลกๆออกมาอีกนะครับ เสียดายอยากได้ Chair One เลย Chair One ก็มีสีนี้นะ Sunset ก็มีสีนี้ด้วย ตอนที่ผมลงคลิปเนี่ยไม่รู้มันจะหมดหรือยังนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเก้าอี้ Helinox Chair One High Back Lee นะครับ ทั้ง2สีเลย เดี๋ยวไปดูอย่างต่อไปกันครับ อย่างต่อไปของ Helinox ก็เป็นของเล็กๆน้อยๆแล้วเดี๋ยวผมมาเอาให้เพื่อนดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ นี่ไปมาถุง Helinox นะครับ ดูข้างใน อันแรก Sierra ครับของ Helinox อันอย่างใหญ่ ผมนึกว่าขันนี่ตอนแรก <laughs> นี่ Helinox นะครับ Sierra ครับ อันโคตรใหญ่เลย เป็นอันแรกที่ผมมีอย่างใหญ่ ข้างในมันจะเป็นคำว่า Helinox เนาะข้างในเนี่ยไม่รู้เห็นหรือเปล่า Helinox มีคำว่า HCC Plus อยู่ HCC บวกนะครับ เป็นสแตนเลส304นะแต่ว่าดูเบาดีนะ ไปอย่างต่อมา นี่เลย ไพ่ <laughs> ไพ่นะครับ ก็เป็นกิจกรรมในแคมป์ที่ผมกับเพื่อนเล่นกันอยู่บ่อยๆเนาะ แล้วก็ไปเห็นเจ้าไพ่ตัวนี้ของ Helinox สวยมากนะครับ ข้างหน้ามันเขียนว่า Bicycle Playing Card นะฮะก็ไปเล่นสมสิบไปเล่นอีแก่กินน้ำมาไปเล่นนู่นนี่นั่นกันแล้วกันครับ <laughs> โอเคสวยมากแต่ผมยังไม่แกะเนาะเพราะว่าไม่อยากแกะเดี๋ยวผมขึ้นภาพ insert ให้ดูแล้วกันว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ข้างในมันเป็นกระดาษด้วยก็เลยไม่อยากแกะเท่าไหร่ เดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูสวยอ่ะอย่างต่อมาก็คือนี่ patch นะครับ rubber patch ก็ผลิตภัณฑ์ของHelinox อะพวกเก้าอี้มันจะมีเวลโครอยู่นะครับเขาจะมีขาย patch พวกนี้เอาไว้ไปติดได้นะมันจะมีหลายแบบเลยแบบที่เอาไว้เขียนชื่อได้หรือเป็นโลโก้ Helinox หรือว่าหลายอย่างแล้วแต่คอลเลกชันที่เขาจะออกอันนี้ที่ผมเอามาไม่รู้เห็นปะมันมีทั้งหมด4สีแล้วมีสีชมพูสีฟ้าสีเหลืองสีส้มซึ่งสีต่างๆพวกนี้มันเป็นตัวแทนของ Helinox HCC เนี่ยแต่ละที่นะครับ Helinox HCC เนี่ยรู้สึกว่าจะมีที่เกาะเจจูกับที่ปูซานนะแล้วก็มีอีกที่หนึ่งคือที่ฝรั่งเศสปารีสนะครับก็มีด้วย ของโซลที่ผมไปมันจะเน้นสีชมพูนะมีหลายแบบเลย อ่ะอันนี้คือแพท สีชมพูของ Helinox HCC ที่โซลนะฮะ คือถ้าเป็นของ เกาะเจจูเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วที่นี่ไม่มีขายที่โซลไม่มีขายถ้าอยากได้ก็ต้องบินไปเกาะเจจู หรือว่าของที่ปูซานก็จะเป็นอีกสีหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นสีเหลืองหรือสีส้มนะก็จะต้องบินไปที่ ปูซานเพื่อจะซื้อคือที่นี่ขายแค่ของโซลเท่านั้นนะครับของโซลเนี่ยจะเป็น สีชมพูแบบนี้ก็เท่ดีนะ มันเป็นรูปอะไรผมดูไม่ออก สิงโตเหรอสิง หรือว่าลิงวะ ดูไม่ออกซึ่งข้างในของมันอ่ะเป็นผ้า นี่เป็นผ้า เอาไว้แปะไว้โอ้โหไปแปะเก้าอี้นู่นนี่นั่นได้นะครับ สวยดีไปทั้งทีเลยซื้อมา ให้ครบว่าเราได้ครั้งหนึ่งเคยได้ไปนะครับจริงๆเขาจะมีแบบ พวกหมวกพวกเสื้อผ้า แก้วน้ำอะไรอีกเต็มเลยนะแล้วก็ของก็ ไปซื้อเองก็จะถูกกว่าหิ้วมานะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่แคมป์หน้าครับไปแล้วฮะ